คอนเสิร์ตกันบ้างค่ะ ต่อกันด้วยความปังของคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกในชีวิตค่ะ ของหนุ่มหล่อมากความสามารถคนนี้นะคะ น้องบิวกิ้นพุฒิพงศ์ค่ะทุกคน คือก่อนหน้านี้เนี่ยต้นสังกัดนะคะบิวกิ้นเอนเตอร์เทนเมนต์ค่ะ ได้มีการออกมาประกาศนะคะ อย่างเป็นทางการว่าเขาจะมีคอนเสิร์ตของน้อง
อืมใช
วันเดียว่เท่านั้นค่ะ คือวันที่ สี่ พฤศจิกายนที่ Impact Arena เมืองทองธานี แต่พอประกาศออกไปปุ๊บค่ะทุกคนค่ะ ล่าสุดในล่าสุดก็คือความปังมันเกิดขึ้นแล้วก็เกิดขึ้นจริง
อืม
ๆ เพราะว่าทนกระแสเรียกร้องของแฟนๆ ไม่ไหวค่ะทุกคนค่ะ ทางต้นสังกัดก็เลยจัดให้แบบจุกๆ จัดให้เลยรอบ สอง ก็คือวันอาทิตย์ที่ ห้า พฤศจิกายนนั่นเอง เออสำหรับแฟนๆ ท่านไหนที่ตั้งตารอคอยนะคะ ก็จะเปิดขายบัตรค่ะวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สิบ โมงนะคะทุกคนค่ะ ตั้งหน้าตั้งตารอกันให้ดีๆ
ดูผัง
นี่เลยค่ะ โดยจะเปิดขายนะคะทางคอนเสิร์ตแอปพลิเคชันค่ะ ราคาบัตรก็เอาตามที่คุณสะดวกใจสบายกระเป๋านะคะ ไม่ว่าจะเป็น หมื่น บาท วี ไอ พี จัดไปทุกคนค่ะ หกพัน ห้าพันห้าร้อย ห้าพัน สี่พันห้าร้อย สามพันห้าร้อย แล้วก็ สองพันห้าร้อยเอ่
ใช
อ คุณสะดวกแบบไหนก็จัดได้เลยนะคะ แบบนั้น ซึ่งบัตรค่ะ live streaming เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาท เออ ทีมหน้าจอใช่ไหมจ๊ะ
ใช่แล้ว
อุ้ยไม่ว่างอ่ะ ก็ต้องอยู่หน้าจอ เอ
ใช่ นี่ก็คิดอยู่ว่าถ้ากดไม่ทันก็อาจจะเป็นหน้าจอเหมือนกัน
อ ใช่ไหมซึ่งบัตรนี้นะคะจะจำหน่ายแค่หนึ่งรอบการแสดงเท่านั้นนะ ไม่มีวันที่สี่นะทุกคน จะเป็นวันที่ห้านะจ๊ะ เออ ก็มาจอยกันจอยกันได้เลย แล้วก็นอกจากนี้ อย่างที่เราทราบกันดีคือก่อนหน้านี้เนี่ยน้องพีพี
ใช
เออ ก็เขาคือพี่ๆสื่อก็ได้ไปเจอน้องพีพีเขาก็เลยแบบไปถามว่าแบบ
่
เออเนี่ยคอนเสิร์ตคุณบิวกิ้นเนี่ยเขามาเชิญอะไรยังไงหรือยัง มาทาบทามหรือยังเขาบอกว่ายัง
อืม <laughs>
ยังนะจ๊ะแต่เขาบอกว่าพร้อมมากๆ พร้อมจะเปลี่ยนให้แบบหลากหลายชุดเออ
เออ
พร้อมที่จะแสดงศักยภาพต่างๆออกมา ถ้าเขามาชวน นี
เอ้ย
่ เอาจริงๆ นี่ก็คิดว่า
ไม่มาไม่
ไป
ไม่มาไม่ได้นะ คนนี้คนสำคัญ
ใช่เขาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเออเขาเขาขาดกันไม่ได
ใช่ เขาอยู่กันทุกช่วงเออเขาอยู่กันทุกช่วง
้ เออ
moment ช่วงเวลาตั้งแต่แบบ ตั้งแต่แรกๆ จนวันนี้แบบเป็นนักแสดงนักร้องที่โด่งดังอ่ะ
อืม
เขาอยู่ด้วยกันมากี่ปีแล้วเขาขาดกันไม่ได้ยังไงก็ต้องมา
เขาเป็นอินจันใช่ไหม เขาเป็นส่วนหนึ่งของกันและกัน
ใช่ เออนั่นแหละ
ไม่แต่นี่คิดว่ายังไงก็มาอยู่แล้วแต่ว่าแค่แบบอาจจะต้องแบบคิดในเรื่องของเซอร์ไพรส์ต่างๆ
ใช่
กันแบบมาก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 จริงๆ
อืม
เพราะว่ามันถือว่าเป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกของน้องด้วยใช่ไหม แล้วก็อาจจะมีคนสำคัญอีกหลายๆคนเข้ามาร่วมในคอนนี้เช่นเดียวกัน
อืม
เออ เพราะฉะนั้นก็รอดูรอติดตามสงครามการกดบัตรกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะคะทุกคนค่ะ
มาแน่
หนึ่งสิงหาก็คือวันดีแหละเงินเดือนหลายๆคน
ออก
ออกแล้วเนาะหรือแบบออกตั้งแต่สามสิบเอ็ดแล้วหรือว่าหลายๆคนออกวันที่ยี่สิบห้าอะไรอย่างเงี้ยกรกฎาเออ
ใช่ อืม ใช่ ก็ก็เตรียมพร้อมปุ๊บ กดจิ้มปุ๊บ มีเวลาบอกแล้วว่าต้องโอนเงินไม่เกินเท่าไหร่คุณก็รีบเลยค่ะ
อืมอืมอืม
และอันนี้ขอร้องนิดนึง ใครที่แบบเป็นประเภทแบบซื้อบัตรแล้วแบบไปอัพทั้งที่ตัวเองไม่ไปอ่ะ
โอ้อันเนี้ยไม่น่ารักเลยนะทุกคน
ไม่เอานะคือทุกคนก็คือเก็บเงินกันสุดฤทธิ์เพื่อแบบคอนเสิร์ตของน้องมันเป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกก็อยากให้ทุกคนสนับสนุนน้องแบบถูกต้องละกันเนาะถ้าใครอัพก็ก็ไม่ต้องไปซื้อหรอกอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่ได้ก็หน้าจอ่เอาเพราะน้องอุตส่าห์มีแบบ
อืมอืม ใช
live stream อะไรด้วยอะไรอย่างงี้
ใช่เพราะว่าถ้าเราเหมือนแบบเรายิ่งไปสนับสนุนกับคนที่อัพบัตรอะค่ะมันก็ยิ่งทำให้เขาได้ใจนะพอได้ใจเสร็จปุ๊บเขาจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเราก็คือเหมือนแบบอ่ะ
อืม
ไม่สนับสนุนกันดีกว่าแบบนี้เนาะเพราะว่ารู้สึกว่าแบบ
ใช่
ไม่ดีอะไม่น่ารักเลย
อืม และอัพทีอะอัพเยอะด้วยนะพี่ทัน
อัพแพงแต่เราก็เข้าใจว่ามันก็มีแบบว่าแฟนๆที่โอ้โหก็อยากดูของน้องจริงๆก็เลยจำเป็นจำใจต้องซื้อในราคาที่ค่อนข้างโหดเหมือนกันเออเพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนที่มีจิตใจที่ดีนะคะกดบัตรให้ได้
อืม อืม ใช่ เออ ใช
<laughs> สู้ๆนะทุกคนค่ะ
่ สู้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 
เออมีสองรอบไม่ได้วันที่สี่ก็ไม่เป็นไรอ่ะงั้นวันที่ห้าแล้วกัน
ใช่
ถ้าไม่ได้จริงๆก็คืออ่ะเอาเป็นแบบทีมหน้าจอไปแต่ถ้าไม่ได้จริงๆนะทุกคนค่ะอยู่แบบเหมือนพวกเราบางครั้งที่เรากดไม่ได้สิงอยู่ใน
อืม เออ
Twitter จ้ะ
ใช่